สี่ราศีสุดปัง มีลุ้นรับทรัพย์ ได้โชคเข้ากระเป๋า โดยเฉพาะทางด้านการเงิน สุดปัง มีโชคลาภเข้ามาหา เตรียมเปิดกระเป๋า รอรับทรัพย์ได้เลย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ราศีที่ดวงสุดเฮง ได้แก่ หนึ่ง ราศีมังกร ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ได้แรงจูงใจ ทำให้ขยันเป็นพิเศษ การงานค้นพบสิ่งที่ตัวเองต้องการ ได้จับงานสำคัญ ได้แสดงความสามารถเต็มที่ ผู้ใหญ่ให้การยอมรับและสนับสนุน ถ้ากำลังอยากจะเปลี่ยนงาน จะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมงานมีความก้าวหน้า การงานมีช่องทางทำกำไรได้หลายทาง ทำให้สภาพคล่องดี การเดินทางจะนำโชคลาภมาให้ ช่วงปลายเดือน มีดวงเสียเงินกับยานพาหนะ สอง ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สับสนแม้กระทั่งความคิดของตัวเอง ยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา การงานช่วงต้นหาที่ลงไม่เจอ วางแผนไว้เยอะ แต่หาข้อสรุปในสิ่งที่อยากทำที่สุดไม่ได้ ช่วงกลางลงมาดวงงานก้าวหน้า มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ มีดวงในการเลื่อนขั้น เปลี่ยนงานดีขึ้น การเงินถ้าจะหายไปก็คงเป็นเรื่องของการถูกหลอก หลงสิ่งใดมักหัวปักหัวปั๊ม แต่ยังดีที่ช่วงกลางลงมามีดวงได้ลาภ มีช่องทางทำกำไร ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ สาม ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ได้รับข่าวดี มีผู้ใหญ่ให้โอกาส การงานมาแรงช่วงต้น ได้ทำผลงาน เสนอความคิดเห็น เป็นที่ยอมรับของผู้บังคับบัญชา ถ้ากำลังอยากได้สิ่งใด ให้รีบเอ่ยปาก เพราะช่วงปลายลงมา คุณอาจไม่มีสิทธิ์ขอ มีแต่ต้องจำใจ รับกับสิ่งที่คนอื่นเสนอการเงินมีจังหวะในการหากำไร ได้ดอกผลทั้งจากงานหลักและงานเสริม มีโชคลาภจากคนอายุมากกว่า และจากการเสน่หา สี่ ราศีตุล ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบหก พฤศจิกายน ได้เจอคนคุ้นเคยเก่า เหมือนได้ย้อนอดีต การงานได้รับการช่วยเหลือจากครอบครัว เพื่อนฝูงทำให้ประสบความสำเร็จโดยง่าย ต้องถือคติ คนเดียวหัวหาย สองคนเพื่อนตาย ช่วงนี้หากทำคนเดียวจะมีเรื่องผิดพลาด แต่ถ้าคิดหลายคนจะส่งเสริมให้คุณก้าวหน้า การเงินได้รับดอกผลจากสิ่งที่ลงทุนไป ถ้ากำลังเดือดร้อนจะมีคนเข้ามาช่วย หรือมีข่าวดีได้งานเสริมกะทันหัน มีโชคลาภ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ